ไม่ว่าแกจะทำอะไรกับฉันลูเทอร์ แผนของแกไม่สำเร็จแน่ โชคดีแล้วกัน
สวัสดีครับพบกับช่อง Jos Toys Studio EP นี้ผมจะมารีวิว ภาพยนตร์เรื่อง Superman แบบไม่สปอยนะครับ เรื่องย่อจะเล่าเรื่องราวของบุรุษเหล็ก Superman ฮีโร่แห่งเมืองเมโทรโพลิสหนึ่งใน metahuman ผู้ทรงพลังที่สุดในทีมจัสติสแก๊งซึ่งประกอบไปด้วยกายการ์ดเนอร์หรือสมญานามกรีนแลนเทิร์นกับมิสเตอร์เทเลฟิกและฮอกเกิร์ลในการทำภารกิจพิทักษ์โลกจากเหล่ามอนสเตอร์ที่หลุดมาจากโลกต่างมิติ ส่วนในอีกตัวตนหนึ่งในฐานะมนุษย์เขามีนามว่าคลาร์กเคนต์ซึ่งทำงานเป็นนักข่าวภาคสนามร่วมกับคนรักที่เป็นนักข่าวสายลุยอย่างลูอิสเลนแห่งสำนักพิมพ์ Daily Planet และต้องรับมือกับกองกำลังลูเทอร์คอปของคู่ปรับตลอดกาลอย่างเล็กลูเทอร์ชายอัจฉริยะผู้ที่มีความชิงชังในตัว Superman เป็นอย่างมาก โดยเล็กลูเทอร์วางแผนร้ายสร้างสถานการณ์จัดฉากให้ Superman ดูกลายเป็นภัยคุกคามต่อโลก เพื่อหวังในจุดประสงค์ซ่อนเร้นบางอย่าง ที่อาจลุกลามกลายเป็นมหันตภัยร้ายครั้งใหญ่ ทำให้ Superman ต้องแบกภาระอันหนักอึ้งในการกู้วิกฤตศรัทธาในตัวเอง และต้องพยายามหาจุดสมดุลระหว่างการเป็นซูเปอร์ฮีโร่และการเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษยชาติ เพื่อปกป้องและดูแลโลกใบนี้ให้ปลอดภัย และนี่คือเรื่องราวของ Superman ครับ ต่อไปผมจะมารีวิวและแสดงความคิดเห็นจากการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ Superman เป็นผลงานกับเรื่องล่าสุดของเจมส์กันผู้กำกับหนังขวัญใจนักวิจารณ์เจ้าของผลงานสุดฮิตอย่างหนังไตรภาครวมทีมฮีโร่พันรั่ว Guardian of the Galaxy ที่นอกจากทำหน้าที่กำกับและเขียนบทแล้ว เขาได้รับแต่งตั้งให้เป็นบอสใหญ่ผู้กุมบังเหียน และกำหนดทิศทางในจักรวาล DC คนใหม่ โดยการรีเซ็ตจักรวาลเดิม และนำฮีโร่อันดับหนึ่งตลอดกาลกลับมาเล่าตีความใหม่ ด้วยลีลาตามสไตล์หนังแนวเจมส์กัน ที่ดูสนุกครบรสและให้ความบันเทิงมาก ถือว่าเป็นการนำ Superman กลับมาใส่กางเกงในสีแดงในโทนที่ผู้ชมคุ้นเคยอีกครั้ง แบบเดียวกับเวอร์ชั่นการ์ตูนและหนังต้นฉบับ ทำให้ Superman ในเวอร์ชั่นนี้ ดูเป็นมนุษย์ที่มีเลือดมีเนื้อ และเป็นมิตรกับคนดูมากกว่าเป็นเทพเจ้าสายดาร์กในแบบฉบับของแซ็ก สไนเดอร์ หนังใหม่มีการใช้ข้อความเปิดเรื่องในการนำเสนอเรื่องราวได้อย่างน่าสนใจและเข้าใจง่าย ด้วยประเด็นที่ว่า โลกนี้คุ้นเคยกับการมีตัวตนอยู่ของเหล่า metahuman หรือพวกยอดมนุษย์ โดยไม่ต้องยัดเยียดหรือเล่าย้อนเรื่องราวไปยังจุดเริ่มต้นให้เสียเวลา ในส่วนด้านงานสร้างทั้งงาน production ทั้งด้าน Visual Effect ในฉากแอคชั่นถือว่าใส่มาแบบจัดเต็มแบบอลังการงานสร้างมาก เป็นการนำเสนอในแบบไม่ทำให้ Superman ดูเก่งและมีพลังเวอร์วังจนเกินไป ที่สามารถเจ็บเป็นและอาจตายได้ ซึ่งทำให้คนดูคอยลุ้นและเอาใจช่วย ถือว่าเป็นการสร้างอารมณ์ร่วมให้กับคนดู โดยครั้งนี้เราจะได้เห็นบุรุษเหล็กผู้ไร้เทียมทานอย่าง Superman โดนยำเป็นกระสอบทรายหลายต่อหลายฉาก นอกจากงานด้านภาพจะดีงามแล้ว ทั้งงานด้านเสียงโดยเฉพาะงานสกอร์ของจอห์นเมอร์ฟี่ได้นำธีมตัวโน้ตสุดแสนคลาสสิกที่คุ้นเคยของจอห์นวิลเลียม มาใส่ในแบบคารวะต้นฉบับ ก็ถือว่าทำได้อย่างโดดเด่นมาก ส่วนด้านการแสดง เดวิด คาเรนสเวตก็ถือว่าสอบผ่านและมีเสน่ห์มากๆ ในการแบกรับบท Superman คนใหม่ ที่มีครบรส ทั้งซีนแอคชั่น ฉากดราม่า ซีนปล่อยมุก และซีนโรแมนติกกับเรเชล บอสนาฮาน ในบทโลอิสเลน ซึ่งทั้งคู่ก็ดูมีเคมีที่ลงตัวในบทคู่พระนางมาก ส่วนสมาชิกในทีม Justice Gang ที่ประกอบไปด้วย เอดี้ คาเทกิ อิซาเบล่า มาเซต และนาธานฟิลเลียน ก็ถือว่าเป็นตัวขโมยซีนที่สร้างสีสันให้กับหนังเป็นอย่างดี ส่วนไฮไลท์ด้านการแสดงที่สำคัญอีกคนก็คือนิโคลัสฮาวในบทวายร้ายหลักของเรื่องอย่างเล็กลูเทอร์ ที่มอบพลังการแสดงในระดับที่ยอดเยี่ยมทำให้เราเชื่อว่าเขาเป็นคู่ปรับอัจฉริยะและดูร้ายกาจที่สามารถต่อกรกับ Superman ในเวอร์ชันนี้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีมาก นอกจากหนังจะมีการเสิร์ฟฉาก Easter egg ให้ผู้ชมและเหล่า fanboy Superman แบบจัดเต็มแล้วหนังยังมีตัวละครน้องหมาในบทคริปโต ที่โชว์ทั้งความน่ารัก น่าฟัด และน่าโขกหัวถึงความทะเล้นที่ทำให้ผู้ชมฟินได้ตลอดทั้งเรื่อง ทุกองค์ประกอบที่ดีงามทั้งหมดนี้ จึงทำให้หนัง Superman เวอร์ชันเจมส์กัน เป็นอีกหนึ่งเรื่องในแนวหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ยอดเยี่ยมตลอดกาลครับ ปิดท้ายด้วยประเด็นดราม่าซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะในบ้านเราก็คือ เสียงพากย์ไทยของ Superman ที่ไม่ใช้นักพากย์มืออาชีพ ที่โดนวิจารณ์ยับทัวร์ลงถึงความไม่เหมาะสม คือผมทำใจแล้วว่ามันน่าจะออกมาไม่ดีแน่ๆ แต่ปรากฏว่าดูจบ รวมๆแล้วเมื่อมองไปแบบใจเป็นกลางและแบบไม่มีอคติจนเกินไป ถึงมันจะออกมาไม่ดีเนียบ แต่มันก็ไม่ได้แย่จนถึงขั้นรับไม่ได้ แต่ส่วนตัวผมอยู่ในเกณฑ์เฉยๆครับ ถือว่าเป็นสีสัน เพราะการตั้งแง่อคติและจับผิดในการรับชม Superman เวอร์ชันพากย์ไทยมากจนเกินไป อาจจะทำให้ดูหนังไม่สนุก และไม่เข้าใจประเด็นที่หนังนำเสนอครับ สรุปคะแนนที่ผมจะให้กับภาพยนตร์เรื่อง Superman ก็คือ 9.5 เต็ม 10 ครับ และนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น รสนิยมของแต่ละบุคคลแตกต่างกัน เพื่อนๆต้องไปพิสูจน์ด้วยตาของตัวเองครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากช่อง Jos Toys Studio ผมไปยังคงรีวิวเรื่องหนัง เล่าเรื่องของเล่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
โชคดีแล้วกัน